หนุ่มตกใจหนัก แฟนสาวจดทะเบียนสมรสผิดใบ รีบถามเจ้าหน้าที่ ทำเอาฮาลั่นกันหมด เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2565 ที่ผ่านมา เว็บไซต์ต่างประเทศเว็บหนึ่ง ได้เผยคลิปของหนุ่มสาวรายหนึ่ง ที่มาจดทะเบียนสมรสกัน ในระหว่างนั้นฝ่ายหญิงได้รับใบสำเนาของคู่รักคู่อื่นมาโดยไม่ตั้งใจ เธอก็รีบเซ็นชื่อตัวเองลงไปโดยไม่ทันได้อ่าน ทำให้ฝ่ายหญิงได้จดทะเบียนสมรสผิดใบ ส่วนฝ่ายชายได้เห็นตกใจหนัก จึงได้ถามเจ้าหน้าที่ว่า พี่สาวครับ ถ้าเซ็นชื่อผิด ผมจะเสียภรรยาไปไหมครับ งานนี้พอเจ้าหน้าที่ได้ยินฝั่งเจ้าบ่าวถามเท่านั้น ถึงกับพากันหัวเราะลั่น เจ้าหน้าที่จึงได้ตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่สำเนาเฉยๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของสามีภรรยาคู่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ เจ้าบ่าวก็กลัวเจ้าสาวไปจดทะเบียนกับคนอื่น <laughs> ต้องรีบถามเจ้าหน้าที่เลย ยังไงก็ลองไปหาคลิปชมดูนะคะ